สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวผาน3นะครับผาน3โครง4นะครับ ใบ26 นิ้วครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ ของ CMT นะครับ ของ CMT ครับตัวนี้ เป็นผาน3นะครับใบ26 นิ้วขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ ใส่รถรุ่น M นะครับหรือรถไถฟอร์ดรถไถใหญ่นะครับ ใส่รถไถใหญ่ สำหรับผานตัวนี้นะครับผานตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาท สภาพสวยนะครับ สภาพสวย 27,000 บาทครับ ใครหาอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรนะครับ 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ลูกปืนแน่นๆนะครับ ลูกปืนแน่นๆ สภาพสวยๆนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ